เฮ้ย มาเที่ยวนี่โคตรสนุกเลยว่ะ นี่เป็นเที่ยว อะไรวะสวนน้ำเนี่ยเป็นน้ำตก เป็นน้ำ พัดมาจากข้างบนด้วย เออ นี่ถ้าวันไหน เออโหสนุกว่ะเป็นน้ำพัดด้วยครับพี่ สนุก ชิบหายเลย เฮ้ย ทำไมไม่มีใครอยากคบกับเราเลยเนี่ย ทำไมพวกนี้ต้องรังเกียจเราด้วยวะ รับชมวิวน้ำตกดีกว่า โอ้ย น่าเบื่อชิบหายเลยมาอยู่กับลุงนี่ลุงก็ด่า เอ้ย ดูน้องมันดิโอ้โหกากจังวะ เป็นหลานแท้ๆมันเป็นควายวะเออ สงสัยเป็นนั่งเหงามันสงสัยมันต้องจัดสักหน่อยนะพี่ ว่าไหนจ๊ะน้องชายคิดถึงพ่อมึงเหรอ พ่อมึงตายแล้วไงมึงก็เลยคิดถึง มึงกล้าด่าพ่อกูเลยเหรอวะ เฮ้ยพวกเราจับมันโยนน้ำให้มันตายแม่งเลย แม่งเอ้ย กูอยู่กับพวกนี้กูทนไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ยพวกมึงสองคนเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอวะ ตายก็เรื่องของมึงดิ โอ้ปากเจียวอ่ะน้อง ปากเจียวที่อะไรอ่ะฮะ กี่ทีกี่ทีมึงก็ชอบแกล้งกู มึงชอบลุมกระทืบกูมึงเป็นไรหนากับด่าพ่อกูฮะ เป็นไรมากไหมฮะ ฮะคิดว่ามันทำอะไรกูฮะคิดว่ามันทำสวนสนุกให้กับกูเหรอ คิดว่าพวกมึงสองคนสนุกกันมากใช่ไหมกูจัดให้ มึงกล้าทำน้องกูเหรอวะไอ้สัตว์ มึงกล้าทำร้ายน้องกูเหรอวะไอ้สัตว์ เฮ้ย เป็นไรไหมวะ ไม่เป็นไรหรอก กระทืบสับแม่งเลย เฮ้ยมึงลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นมาเคลียร์กับกูดิ กูกระทืบมึงยังไงอ่ะ พ่อกูก็จับกูไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามึงมีแต่ส่วนร่วมไง เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ กลับมาเว้ย มึงหนีกูไม่พ้นแน่ไอ้สัส ออกมาเว้ย เฮ้ย ไปดักมันดิ หนีกูไม่พ้นแน่ เฮ้ย คิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอวะ แล้วว่าสุดท้ายมาถึงแล้ว ข้างหลังมึงก็มีคนด้วยว่ะ เป็นเอาไงฮะ มึงไม่รอดแน่ไอ้สัตว์ มึงไม่รอดแน่ไอ้สัตว์ คิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอวะ พ่อกูจับกูไม่ได้แล้ว กูเช็ดแม่งเลย เดี๋ยวพ่อจะไปทำสีรถยนต์ก่อน พ่อมาแป๊บเดียว ไปทำแป๊บเดียว ดูแลหลานของพ่อเลยนะ ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม ครับผม